สวัสดีค่ะนักเรียนเรายังคงอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ลำดับอนันต์และอนุกรมอนันต์นะคะสำหรับหัวข้อที่ครูจะพูดถึงในวันนี้ก็คือหัวข้อลำดับฮาร์มอนิกค่ะสำหรับบทนิยามของลำดับฮาร์มอนิกนะคะก็คือ a1 a2 a3 a4 ไปเรื่อยๆจนถึง an นะคะเป็นลำดับฮาร์มอนิกก็ต่อเมื่อส่วนกลับของลำดับนี้ค่ะซึ่งก็คือ1ส่วน a1 1ส่วน a2 1ส่วน a3 1ส่วน a4 นะคะจะต้องเป็นลำดับเลขคณิตค่ะย้ำอีกครั้งนะคะการพิจารณาว่าลำดับใดๆเป็นลำดับฮาร์มอนิกไหมให้เรานะคะ หาส่วนกลับของลำดับนั้นค่ะเราจะได้ลำดับใหม่ให้เราพิจารณาลำดับนี้ว่าเป็นลำดับเลขคณิตหรือไม่ถ้าส่วนกลับเป็นลำดับเลขคณิตนะคะลำดับ a1 a2 a3 a4 an ค่ะจะเป็นลำดับฮาร์มอนิกนะคะเราไปดูตัวอย่างกันค่ะนักเรียน ตัวอย่างที่1นะคะลำดับที่กำหนดให้ต่อไปนี้ข้อใดเป็นลำดับฮาร์มอนิกตามบทนิยามนะคะอย่างที่ครูบอกว่าการพิจารณาลำดับใดว่าเป็นลำดับฮาร์มอนิกหรือไม่เราจะต้องพิจารณาลำดับของส่วนกลับค่ะซึ่งในข้อนี้ครูจะพิจารณา ลำดับ 2 5 8 ไปเรื่อยๆนะคะจนถึง 3n ลบ1นะคะนักเรียนลองพิจารณานะคะว่าลำดับที่ครูเขียนใหม่เป็นลำดับเลขคณิตหรือไม่นะคะโดยที่เราจะต้องหา d ค่ะถ้าเราหา d ได้ลำดับนั้นจะเป็นลำดับเลขคณิตนะคะ พิจารณาแล้วนะคะข้อนี้ d มีค่าเท่ากับ 3 นั่นเองเห็นไหมคะ5ลบ2ได้3 8ลบ5ได้เท่ากับ3เช่นเดียวกันค่ะ และเมื่อเราเช็คพจน์ที่ n นะคะเราจะพบว่าลำดับ 2, 5, 8 นี้นะคะถ้าเป็นลำดับเลขคณิตนะคะเราจะสามารถหาพจน์ที่ n ก็คือ an เท่ากับ a1 นะคะ a1 คือ 2 บวกด้วย n ลบ 1d นะคะซึ่ง d ก็คือ 3 2 บวก 3n ลบ3นะคะก็จะมีค่าเท่ากับ 3n ลบ1ค่ะนั่นคือลำดับนี้เป็นลำดับเลขคณิตค่ะนั่นหมายความว่าลำดับที่โจทย์กำหนดให้ค่ะ ซึ่งก็คือลำดับนี้นะคะเป็นลำดับฮาร์มอนิกค่ะ ไปดูข้อ 3 กันนะคะ ข้อ 3 ทำเหมือนเดิมค่ะเราจะไปพิจารณาส่วนกลับนะคะว่าเป็นลำดับเลขคณิตหรือไม่นะคะซึ่งก็จะได้เป็นลำดับ4ส่วน3 2 3 9ส่วน2นะคะเมื่อพิจารณาเราจะพบว่า เราไม่สามารถหาผลต่างร่วมหรือว่าค่า d ของลำดับนี้ได้นะคะเพราะ2ลบ4ส่วน3มีค่าเท่ากับ2ส่วน3 3ลบ2มีค่าเท่ากับ1นักเรียนจะเห็นว่าแค่ครูนะคะนำ2ลบ4ส่วน3และนำ3ลบ2นะคะซึ่งเป็นวิธีการหาค่า d หรือผลต่างร่วม ค่าที่ได้ก็ไม่เท่ากันแล้วค่ะ ดังนั้นลำดับนี้จึงไม่ใช่ลำดับเลขคณิตค่ะ ดังนั้นลำดับ3ส่วน4 1ส่วน2 1ส่วน3 2ส่วน9ไม่เป็นลำดับฮาร์โมนิกค่ะ ดูอีกสักหนึ่งข้อนะคะ พิจารณาลำดับ1ส่วน2 3ส่วน2 5ส่วน2นะคะคอมมาจุดจุดจุดไปจนถึง 2n ลบ1ส่วน2นักเรียนจะพบว่าลำดับนี้เป็นลำดับเลขคณิตใช่ไหมคะ เพราะว่าเราสามารถหาผลต่างร่วมได้ ซึ่ง d ในข้อนี้ก็คือ 1 นั่นเองค่ะ และเมื่อเราพิจารณาพจน์ที่ n ของลำดับนะคะ an นะคะเท่ากับ a1 บวก n ลบ 1d d คือ 1 เห็นไหมคะ พจน์นี้นะคะจะเท่ากับ1ส่วน2บวก n ลบ1นั่นก็คือ 2n ลบ1ส่วน2นั่นเองค่ะ ดังนั้นลำดับนี้จึงเป็นลำดับเลขคณิตนะคะ ถ้าลำดับส่วนกลับเป็นลำดับเลขคณิต นั่นคือโจทย์ของเรานะคะ ก็จะเป็นลำดับฮาร์โมนิกนั่นเองค่ะ ข้อ 4 นักเรียนลองไปพิจารณาเองนะคะว่าเป็นลำดับฮาร์โมนิกหรือไม่ ไปดูตัวอย่างที่ 2 ค่ะกำหนดลำดับฮาร์โมนิก1ส่วน4 1ส่วน7 1ส่วน10นะคะ จงหาพจน์ที่ 15 และพจน์ทั่วไปนะคะ1ส่วน4 1ส่วน7 1ส่วน10นะคะ เป็นลำดับฮาร์โมนิก นั่นคือเราจะได้ว่า 4 7 10 นะคะ ก็จะเป็นลำดับเลขคณิตค่ะสำหรับข้อนี้นะคะ ถ้าเราหาพจน์ที่ n ของลำดับเลขคณิตได้ เราก็จะหาพจน์ที่ n ของลำดับฮาร์โมนิกได้เช่นกันค่ะ ถ้า an นะคะเป็นพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิต พจน์ที่ n นะคะ หรือพจน์ทั่วไปของลำดับฮาร์โมนิกก็คือ 1 ส่วน an นั่นเองค่ะ ดังนั้นครูจะหา an ของลำดับเลขคณิต จาก an เท่ากับ a1 บวก n ลบ 1d นะคะ ซึ่งเป็นสูตรของพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิต เราจะได้ 4 บวก n ลบ 1 นะคะ d คือ 3 นั่นคือ an ของลำดับเลขคณิตคือ 3n บวก 1 ค่ะ ดังนั้นพจน์ทั่วไปนะคะของลำดับฮาร์โมนิกคือ bn เท่ากับเศษ 1 ส่วน 3n บวก 1 นั่นเองค่ะ และโจทย์ยังถามหาพจน์ที่ 15 ใช่ไหมคะ นั่นคือครูจะแทน n ด้วย 15 ค่ะ b 15 เท่ากับ 1 ส่วน 3 คูณ 15 บวก 1 นะคะ ดังนั้นพจน์ที่ 15 ของลำดับฮาร์โมนิกจึงมีค่าเท่ากับ 1 ส่วน 46 นั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างที่ 3 กันนะคะ ตัวอย่างที่ 3 ถ้าพจน์ที่ 12 และพจน์ที่ 19 ของลำดับฮาร์มอนิกมีค่าเท่ากับ1ส่วน5และ3ส่วน22 จงหา an ค่ะ ข้อนี้นะคะกำหนดให้ an นะคะเป็นพจน์ทั่วไปของลำดับฮาร์มอนิก และครูจะกำหนดให้ bn นะคะเป็นลำดับเลขคณิตค่ะ โจทย์กำหนดให้พจน์ที่ 12 ของลำดับฮาร์มอนิกมีค่าเท่ากับ1ส่วน5นั่นก็คือส่วนกลับนะคะ ซึ่งครูให้เป็นพจน์ที่ 12 นะคะของลำดับเลขคณิตจะมีค่าเท่ากับ 5 ค่ะ และโจทย์ก็กำหนดให้พจน์ที่ 19 ของลำดับฮาร์มอนิกนะคะมีค่าเท่ากับ3ส่วน22 ดังนั้นพจน์ที่ 19 ของลำดับเลขคณิตนะคะจะมีค่าเท่ากับ22ส่วน3ค่ะ โจทย์ข้อนี้ต้องการ an ของลำดับฮาร์มอนิกนะคะ ดังนั้นถ้าครูหา bn ซึ่งเป็นพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตได้ ครูก็จะได้ an ค่ะ จาก b12 เท่ากับ 5 นะคะ เราจะได้ว่า 5 เท่ากับ b1 บวก 11d นะคะ เป็นสมการที่ 1 ค่ะ และ b19 เท่ากับ22ส่วน3จะได้เป็น 22ส่วน3เท่ากับ b1 บวก n ลบ 1d นะคะ ก็คือ 18d ค่ะ เราจะแก้ระบบสมการนะคะ เพื่อให้ได้ค่า b1 และค่าของ d ค่ะนำสมการที่ 2 ลบสมการที่ 1 ฝั่งซ้ายมือนะคะ 22ส่วน3ลบ5จะได้7ส่วน3ค่ะ ฝั่งขวามือนะคะ b1 ลบ b1 หาย 18d ลบ 11d ได้ 7d ค่ะ ดังนั้น d มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน3เรานำ d เท่ากับเศษ1ส่วน3นะคะ ไปแทนในสมการที่ 1 หรือสมการที่ 2 นะคะ เพื่อหา b1 ซึ่งเป็นพจน์ที่ 1 ของลำดับเลขคณิต bn นะคะ เราจะได้ b1 เท่ากับ4ส่วน3ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะนำค่า d แล้วก็ค่า b1 เนี่ยนะคะ ไปหาค่า bn ค่ะ จากสูตรพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตนะคะ จะได้ bn เท่ากับ b1 บวก n ลบ 1d นะคะ แทนค่า b1 นะคะ เท่ากับ4ส่วน3บวกด้วย n ลบ1คูณ d ก็คือ1ส่วน3ดังนั้นเราจะได้พจน์ทั่วไปของ bn นะคะ ซึ่งเป็นลำดับเลขคณิตมีค่าเท่ากับ3บวก n ส่วน3ค่ะ เมื่อเราได้ bn นะคะ ซึ่งเป็นลำดับเลขคณิตและเป็นส่วนกลับของลำดับ an ที่เป็นลำดับฮาร์มอนิกนะคะ จะทำให้เราได้พจน์ทั่วไปของลำดับฮาร์มอนิกด้วยค่ะ ดังนั้น an นะคะ จะเป็นส่วนกลับของ bn นะคะ จึงมีค่าเท่ากับ3ส่วน3บวก n นั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปดูหัวข้อการหาตัวกลางของลำดับฮาร์มอนิกนะคะ ตัวกลางของฮาร์มอนิกนะคะ ระหว่างจำนวน 2 จำนวนก็คือ a กับ b สามารถหาได้จากสูตร 2ab นะคะ หารด้วย a บวก b ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นตัวอย่างที่ 4 นะคะ จงหาตัวกลางฮาร์มอนิกระหว่าง 2 กับ 6 ตัวกลางฮาร์มอนิกระหว่าง 2 กับ 6 จะมีค่าเท่ากับ 2 คูณ a ซึ่ง a คือ 2 นะคะ b คือ 6 หารด้วย 2 บวก 6 ค่ะ มีค่าเท่ากับ 24 ส่วน 8 นั่นเองค่ะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 3 นั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ 3 เป็นตัวกลางฮาร์มอนิกระหว่าง 2 กับ 6 ค่ะ สำหรับตัวกลางฮาร์มอนิก k พจน์ระหว่าง a กับ b นะคะ นักเรียนเราจะพิจารณาลำดับที่เป็นส่วนกลับของลำดับฮาร์มอนิกนั้นนะคะ แล้วก็หาค่าผลต่างก็คือ d หลังจากนั้นเมื่อได้ d นะคะ เราก็จะมาหาตัวกลางของลำดับเลขคณิต และเมื่อได้ตัวกลางของลำดับเลขคณิต เราจะทำเป็นส่วนกลับ ส่วนกลับนั้นล่ะค่ะนักเรียนคือตัวกลางฮาร์มอนิก k พจน์ระหว่าง a กับ b นะคะ ตัวอย่างที่ 5 นะคะ ลำดับฮาร์มอนิกลำดับหนึ่งมีพจน์ที่ 12 และพจน์ที่ 17 เป็น1ส่วน4และ1ส่วน64 จงหาตัวกลางฮาร์มอนิกนะคะ ข้อนี้เราจะหาตัวกลางฮาร์มอนิก k พจน์นะคะ ซึ่งอยู่ระหว่างพจน์ที่ 12 กับพจน์ที่ 17 นั่นก็คือพจน์ที่ 13 พจน์ที่ 14 พจน์ที่ 15 พจน์ที่ 16 นั่นเองค่ะ ครูกำหนดให้นะคะ an เป็นพจน์ทั่วไปของลำดับฮาร์มอนิก และกำหนดให้ bn นะคะ เป็นลำดับเลขคณิตค่ะ โจทย์ได้กำหนดให้ a 12มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน4ดังนั้นเราจะได้ว่า b 12มีค่าเท่ากับ 4 ค่ะ และโจทย์ยังกำหนด a 17มีค่าเท่ากับ1ส่วน64 นั่นคือ b 17นะคะ ซึ่งเป็นพจน์ที่ 17 ของลำดับเลขคณิตจะมีค่าเท่ากับ 64 นั่นเองค่ะ จาก b 12นะคะ ซึ่งเป็นพจน์ที่ 12 ของลำดับเลขคณิตมีค่าเท่ากับ 4 ครูจะได้ 4 มีค่าเท่ากับ b 1บวก 11d นะคะ และจาก b 17เท่ากับ 64 นะคะ ครูจะได้ 64 มีค่าเท่ากับ b 1บวก 16d ค่ะ ครูกำหนดให้สมการนี้เป็นสมการที่ 1 และสมการที่ 2 ค่ะ เราจะแก้ระบบสมการเพื่อหาค่า d กันค่ะ นำสมการที่ 2 ไปลบสมการที่ 1 นะคะ เราจะได้ 60 มีค่าเท่ากับ 5d นั่นหมายความว่า d คือผลต่างร่วมของลำดับเลขคณิตนะคะ จะมีค่าเท่ากับ 12 ค่ะ เมื่อเราได้ค่า d นะคะ ซึ่งเป็นผลต่างร่วมของลำดับเลขคณิตค่ะนักเรียน เราก็จะสามารถหาตัวกลางเลขคณิต ซึ่งอยู่ระหว่าง 4 และ 64 ได้ ซึ่งก็คือ 16 28 40 52 ทั้ง 4 ตัวนี้นะคะ เป็นตัวกลางเลขคณิตที่อยู่ระหว่าง 4 และ 64 ค่ะ เมื่อเราได้ตัวกลาง k พจน์ของลำดับเลขคณิตนะคะ เราก็จะได้ตัวกลางของลำดับฮาร์โมนิกด้วยค่ะ ซึ่งก็คือ1ส่วน16 1ส่วน28 1ส่วน40 1ส่วน52 ดังนั้นตัวเลข 4 ตัวนี้นะคะ ก็คือตัวกลางฮาร์โมนิกที่อยู่ระหว่าง1ส่วน4และ1ส่วน64 นั่นเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ